สวัสดีครับ โอ้ น้ำท่วมตรงนี้แล้วครับเนี่ย โอ้ น้ำไม่รู้มาจากไหนเนี่ย โอ้ แมคโครก็น่าจะมาเกลี่ย อันนี้น้ำมันมาจากไหนเยอะแยะจังอะ
ไม่รู้จากบ่อเขามันแตกมาทะลุหน่อยๆอะ วิ่งข้ามมาแล้ว
อ๋อ
ทางโค้งเนี่ย
อันนี้
ปัดหญ้าออกก่อน แล้วปัดหญ้าออกก่อนแล้วจะได้ไม่ต้อง
อ๋อ คือให้แมคโครเปิดน้ำ
เออ เปิดหญ้าให้โค้งเข้าเนี่ย ก็บอกเขาแล้วไม่ว่า เออ ให้ ตอนเนี้ยมันปิดไม่ได้แล้ว มันรอน้ำแห้งก่อน พอได้
อ๋อ อันนี้แมคโครพี่เหรอ
แมคโครบ่อทรายครับ
บ่อทรายเขา แถวนี้มีปลาเยอะไหมพี่
อย่าไปแล้ว มันมีแต่หิน
ไหน
มีปลาแต่มันมีหิน
เนี่ย ผมได้ยินอึ่งร้องอยู่ในป่านี่แหละ
ไปไม่ได้ครับ ไอ้ ไปไม่ได้เฮ้ย น้ำท่วม
ไหนท่วมตรงไหนอ่ะ ตรงนู้น
เปิดทางน้ำเข้าหน่อย เปิดหญ้านี่คือน้ำเข้ามาเลย เข้าไป แต่ริมถนนนี่มันเข้าไปเลย
มันก็ไหล
ครับ ก็ให้มันไหลครับ ผมก็ต้องการให้มันไหลอะครับ
ตรงนี้มันไม่มีท่อใช่ไหมพี่ ไม่มี อ๋อ อันนี้เป็นร่องน้ำ เฮ้ย โอ้
เปิดหญ้าไว้เปิดหญ้าไปเลย ไหลไปเลยตอนนี้
ตอนแรกผมว่าจะจอดเดินเดินไปดูอึ่ง ผมได้ยินเสียงอึ่งมันร้องป่าเนี่ยผมอยากรถจอดตรงนี้
อย่าเข้าไปเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ครับ เข้าได้แต่มันไม่ ยากเลย
อ๋อเขาจะเดินเปิดข้างๆเนี้ยไปใช่ไหม
หญ้าไปเลย
เออพวกผมก็ต้องเอารถผมออกเลย
เอารถออก
น่าจะเริ่ม โอ้ เตก เขื่อนสระเตก ว่าจะไปหา ดูปลาซะหน่อยนะ
เฮ้ยมาไงไม่น้ำท่วมเนี่ย
<laughs> อ๋อ นี่ไง มันแตกตรงนี้ นี่ ล้างรถพอดีเลยครับ นี่ไงที่มันแตกเนี่ย แตกตรงนี้เอง สะอาดเลยครับเนี่ย โอ้ มีน้ำล้าง แตกนี่ แตกตรงนี้แหละ นี่ เดี๋ยวเขาเอาแมคโครมาปิด เพราะต้องระบายน้ำออก ถ้าไม่ระบายก็ เดี๋ยวมันจะ โอ้ พอน้ำขึ้นเยอะครับ ฝนตกหนักมากเลยครับ วันนี้นี่ ตกช่วงเวลาเท่าไหร่ บ่าย 3 โอ้ บ่าย 3 เกือบบ่าย 4 โมงนะ ฝนตก ตกอย่างหนักเลย น้ำมันไม่มีทางไปนะ มันก็ทะลัก แมคโครก็นู่น ปลาน่าจะออกนะ โอ้ เสียงกบ ไอ้เขียด เสียงเขียดร้องครับ โอ้ แต่อึ่งเนี่ยผมได้ยินร้องในนี่แหละ นั่นไง ที่มันทะลัก น้ำมันขึ้นเยอะ ฝนตกแรง มันไม่ได้แตกหรอก คือมันทะลัก น้ำเยอะเกิน อึ่งหายหมดเลยนะ อึ่ง โอ้ เอา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ